เช้านี้ฝนตก วันนี้เราทำอะไรกินอยู่บ้านกันดีกว่า ไปดูกันเราจะทำอะไรกิน จัดเตรียมน้ำใส่หม้อแล้วตั้งบนเตาแก๊สได้เลย ระหว่างรอน้ำเดือด เอาตีนไก่มาตัดเล็บออก ใช้ประมาณครึ่งกิโลนะ เรากินเยอะ <laughs> ตามด้วยซี่โครงหมู หั่นเป็นชิ้นๆตามร่องของซี่โครงเลย เอาเยอะๆไปเลย ซื้อเขากินไม่อิ่ม จากนั้นล้างให้สะอาด พอน้ำเริ่มเดือดเราก็ใส่น้ำพริกลงไป ครึ่งถุง แล้วก็จัดแจงเอาดอกงิ้วมาแช่น้ำไว้ ให้มันนิ่มลง จากนั้นล้างมะเขือเทศ เสร็จแล้วก็เอาเลือดมาหั่น หั่นเป็นชิ้นสี่เหลี่ยม ขนาดตามชอบ หันกลับมาอีกทีน้ำเดือดแล้ว เตรียมไก่กับหมูที่เราหั่นไว้ใส่ลงไปในหม้อได้เลย ตามด้วยดอกงิ้วที่แช่น้ำจนนิ่มลงแล้ว ใส่ลงไป ตัวผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แต่ภรรยาผมชอบ <laughs> แล้วก็ตามด้วยเลือดใส่ลงไปได้เลย ตามมาติดๆก็คือมะเขือเทศ ใส่ลงไป เอาทัพพีกดลงไป ให้มันจมอ้อลืมบอกไปอีกอย่างเราต้องมีหมูสับด้วย ว่าแล้วก็ใส่ลงไปเลย น้ำเดือดแล้ว ปั้นเป็นก้อนไปเรื่อยๆ จนกว่าจะหมดถ้วย ปิดฝารอจนสุก เราใส่น้ำมันลงในกระทะตามด้วยกระเทียมที่ปั่นไว้แล้ว เจียวไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเหลือง พอเหลืองแล้วก็ตักออกใส่ถ้วยพักไว้ ต้องใช้ไฟเบาๆกวนไปเรื่อยๆ สีจะสวยแบบนี้ เปิดหม้อชิมกันเลยดีกว่า น่าจะสุกแล้ว หืม หอมจังเลย โอ้ยร้อน เอาขนมจีนใส่ถ้วยแล้วก็ราดลงไป ตามด้วย กระเทียมเจียว ผักดอง แล้วก็โรยหน้าด้วยหอมผักชี เรียบร้อยขนมจีนน้ำเงี้ยวของเรา ช้อนไม่มีทรยศจริงๆ ตักคำแรกก็เจอหมูเลย <laughs> ขอบคุณที่รับชมนะครับ